เอ่อ
กลางคืน
กับคารวะพ่อครูและอาจารย์หมอเขียว และเพื่อน ญาติธรรมกัลยาณมิตรทั้งหมดที่อยู่ในห้องนี้แล้วก็ เอ่ออาจจะดูเทปจาก จาก YouTube หรือต่อไปก็ขอ เจริญธรรมทุกท่านครับ ไม่ทราบว่าเสียงได้ยินชัดนะครับ หรือต้องดังกว่านี้อีกหน่อย
ยินชัดเจนค่ะชัดเจนค่ะ
เอ่อ ก็ ถ้า ชื่อที่พ่อครูตั้งให้ครับเรืองแสงสอน ตอนที่กลับจากค่ายที่เอ่อชะอวดเมื่อปีก่อนก็ไปแวะบ้านลาดนะครับ
ชื่ออะไรนะคะพี่เรืองชื่ออะไรนะคะ
น้อง
เรืองแสงส่อง
เรืองแสง สอนครับผม
ค่ะ
ก็
ค่ะ
น้องตี้พาไปกับพ่อครูแล้วก็เราก็เลยได้กันทั้งครอบครัวครับผม
อืม ค่ะ
ก็ถ้าถามถึงเรื่อง ธรรมที่ได้ในช่วงนี้ ที่จริงได้เยอะเลยครับ เพราะว่า ก่อนที่เราจะเข้ามาประสบวิกฤตในช่วงนี้เนี่ย คือเหมือนกับว่าเราเตรียมตัวมาก่อนล่วงหน้าแล้ว หลายเดือนหลายปีนะ เพราะว่าเราเข้าค่ายมา แปดมากกว่าแปดครั้งแล้วก็ เราจัดค่ายที่บ้านอีก แล้วก็เปิดสอน เอ่อ เพื่อนกัลยาณมิตรต่างๆนี่ ทุกเดือน
ปี
ทุกเดือนนี่มาเป็นเวลาหกปีปีนึงก็ได้ประมาณทักแปดเดือน หมายถึงว่าเดือนละหนึ่งครั้งครั้งละประมาณยี่สิบคน รวมจิตอาสาด้วยก็อีกสิบคนก็ประมาณสามสิบคนต่อค่าย เพราะฉะนั้นเรื่องเอ่อ เรื่องที่เราจะ ผ่านวิกฤตตรงนี้ไปเนี่ยผมว่าคนที่เข้าค่ายมาแล้วเนี่ยจะรับรู้ แล้วก็จะมีวิธีการที่จะต่อสู้กับ ภัย ที่เราประสบอยู่ช่วงนี้เพราะว่ายาเก้าเม็ดที่ ท่านอาจารย์หมอเขียวให้ไว้นี่มีประโยชน์มาก เพราะว่าสอนให้พึ่งตนเอง แล้วก็สอนให้รักษาตัวเองด้วยโดยไม่ต้องพึ่งยา เพราะว่าเดี๋ยวนี้ถ้าเจ็บป่วยขึ้นมาเนี่ยถ้าเรานัดหมอเนี่ย หมอก็จะคุยกับเราทางโทรศัพท์ คือไม่ต้องไปที่คลินิก แล้วต้องการยานี่ก็ไปรับที่ร้านขายยาใกล้บ้านที่สุด ก็เป็นใช้ระบบเอ่อ ไฮเทคคือไม่ต้องไปหาหมอแล้วเดี๋ยวนี้ชั่งน้ำหนักก็ชั่งน้ำหนักเองที่บ้าน วัดความดันเองที่บ้าน แล้วก็บอกหมอไปว่าตอนนี้ป่วยอะไรหรือ follow up อะไร แต่สำหรับผมก็สำคัญมากเพราะว่า บางครั้งเนี่ยต้องไปโรงพยาบาล ก็หมอก็กลัวอยู่ ความจำเป็นช่วงนี้หมอก็ไม่อยากจะรักษาใครเหมือนกันเพราะว่าที่โรงพยาบาลนี้ก็มีแต่คนไข้ที่ ที่เสี่ยงกับโควิดมาก ยาเก้าเม็ดที่อาจารย์หมอเขียวให้ไว้นี่คือการพึ่งตนเอง พึ่งหมู่มวลมิตร ที่มา เรียนรู้ศาสตร์พระราชาตรงนี้นะครับ แล้วก็จำเป็นมากเพราะว่าเวลาเราเปิดค่ายที่บ้านเนี่ยเราก็เริ่มตั้งแต่เช้าแล้วก็เป็นบทแรกที่เรามี ทบทวนธรรมเนี่ย เราก็พยายามจะบอก ผู้ที่เข้าค่ายว่า ถ้า ใจเราสู้เรามีคุณธรรมพอ เรามีความสะอาดสดใสพอไม่คิดลบในชีวิตประจำวันหรือ ไม่คิด ในด้าน ที่มันทำอันตรายต่อตัวเองเนี่ย ร่างกายก็จะแข็งแรงด้วยด้วยความคิดตรงนั้นคือเรามีแต่ความคิดบวกอย่างเดียว แม้กระทั่งปัจจุบัน เราก็นำตรงนี้ไปเพราะว่านำตรงนี้ไปหมายถึงว่าการสื่อสาร มันมาได้ทั่วโลกเลย ในวินาทีเดียวทางไลน์ทางสื่อทางทีวี มีแต่ข่าวผู้เสียชีวิตอันดับหนึ่ง สอง สาม สี่ มาได้ทุกวัน เพราะฉะนั้นเราก็งดตรงนี้เราจะไม่เปิดดู เราก็จะไม่เปิดไลน์แม้ทั้งหลับไลน์เพื่อนฝูงเราก็บอกไม่ต้องเอามาลงหรอกเพราะว่ามันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร เรารู้ว่าโควิดมันอันตรายกับคนทั่วโลกแต่เราก็รู้รู้รู้อยู่ว่าเราจะไม่นำมันเข้ามาเป็น เครื่องหมายลบในหัวใจเรา เพราะว่ามันจะทำให้จิตใจเราไขว้เขวไปเปล่าๆเรารู้แต่เราแกล้งเป็นไม่รู้ เพื่อ ทำให้จิตใจเราสบาย ไม่ต้องวิตกกังวลเพราะโรคหลายโรคเกิดเกิดขึ้นจากความเครียด แม้กระทั่งโรคที่ผมเป็นอยู่ก็มาจากความเครียดเยอะมากเหมือนกันโรคเอ่อเส้นเลือดตีบ ที่หัวใจครับ เพราะฉะนั้นในยาเม็ดต่างๆที่เม็ดแรกเนี่ยทบทวนธรรมเนี่ยเราฝากนักเรียนไปทุกคนเลยว่า กว่าอาจารย์หมอเขียวจะคิดคำคมๆออกมาให้เราได้ อ่านได้เขียนได้เรียนเนี่ย ท่านใช้เวลามาหลายปียี่สิบกว่าปีในชีวิตของท่าน เพราะฉะนั้น มันน่าจะมีสิ่งดี อยู่ในนั้นด้วยขอให้นำปฏิบัตินะครับ แล้วเจ็ดสิบที่อาจารย์พูดบ่อยเลยมากกว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าจิตใจดี สามารถชนะ ไปได้มากกว่าครึ่ง อาหารเนี่ยเป็นส่วนประกอบก็จะเป็นสำคัญเหมือนกันแต่ว่าจิตใจต้องมาก่อน อันนั้นก็ได้กับพวกเราที่นักเรียนที่เข้าค่ายนี่ก็ ปีนึงประมาณเกือบน่าจะสองร้อยคน อันนั้นคือวิกฤตและที่เรามาเป็นใช้เป็นโอกาสกับยาเก้าเม็ดนะครับ ก็ไม่ค่อยจะไปไหนเพราะว่า ทางการเขาปิด ร้านอาหารปิด ที่ปิดหมายถึงว่าร้านอาหารนี่เปิดได้แต่ว่าให้ซื้อ <coughs> to go <coughs> to go <coughs> ขอไปครับ ให้ซื้อได้แต่ว่านั่งทานในร้านไม่ได้ แม้กระทั่งตลาดก็จำกัดคนเข้า ร้านขายเครื่องก่อสร้างก็นับคนเข้าคนออก ระยะห่างหกฟุต ตามที่ผมส่งรูปเข้าไป ปัจจุบันถามว่าน่ากลัวไหมที่ที่ แอล เอ <coughs> ที่แคลิฟอร์เนียนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในอันดับสามของอเมริกา นิวยอร์กอันดับหนึ่ง นิวเจอร์ซีย์อันดับสอง อันดับสามคือแคลิฟอร์เนีย ผมอยู่แคลิฟอร์เนียครับ นอร์ทฮอลลีวูด ใกล้กับลอสแอนเจลิส อันดับสี่ อิลลินอยส์ ก็แคลิฟอร์เนียตอนนี้ก็ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ที่ติดเคสนะครับ ที่ติด ก็สูญเสียกันไปเยอะ แต่ว่าอันนี้เป็นตัวเลขที่ผมเพิ่งไปเปิดดูเมื่อกี้นี้ว่าอยากจะบอกพี่น้องทั่วโลกว่าเออ เราทำใจที่ว่าจะไม่สนใจมัน แต่ว่าเวลาที่เราอยากจะรู้เราต้องเข้าไปดูว่าโอเคมันตอนนี้แล้วนะ สหรัฐอเมริกาเนี่ย ยู เอส ตอนนี้ สองจุดศูนย์สี่ million นะครับ สองล้านกว่า ที่เสียชีวิตไปแล้ว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน นะฮะ อเมริกาอย่างเดียว ซึ่ง ซึ่งแข่งกับอังกฤษ แข่งกับรัสเซีย แข่งกับบราซิล ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตรงนี้แหละครับ แต่สำหรับอเมริกานี่ ช่วงนี้วิกฤตหนักไปอีก คือเกิดการจลาจลขึ้นคดีของจอร์จเพอร์รี่ฟรอยด์ เพราะว่าเป็น อันนี้เป็นเรื่องเก่าที่ว่า มาแต่โบราณตั้งแต่สมัยสงครามเหนือใต้ สงครามแบ่งแยกผิว ซึ่งใช้เวลา หลายปี ซึ่งตอนนี้มันก็กลายเป็นแผลเป็นของคนผิวสีที่นี่ ไม่มีทางที่จะหมดไปได้ แม้กฎหมายจะบอกว่าประชาชนทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน ผมที่นั่งอยู่นี่ก็ไม่ใช่คนประเภทหนึ่ง ไม่ใช่ประเภทสอง อาจจะเป็นสามหรือสี่ เพราะว่าเราสีผิวเราไม่ได้ขาวนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ เราก็สงวนตัวอยู่ไม่ออกไปไหนให้เสี่ยง เพราะว่า มีคลิปเยอะๆเลยที่คนเอเชียนโดนทำร้าย คนจีนโดนทำร้าย <coughs> โดนทำร้ายเนี่ย เข้าใจว่าเป็นเรื่องจริงนะครับ ก็ได้วิกฤตตรงนี้มาสร้างโอกาสให้พวกเรา อยู่บ้านนานหน่อย ปลูกผักสวนครัวแม่บ้านก็ลงลาย เพราะว่าเรา เพาะพันธุ์พืชไว้ กะว่าจะจัดค่ายกันจัดในครั้งเดียว สำหรับปีนี้ ก็ครั้งเดียวก็แต่ว่าเราพืชผักมันก็โตขึ้นเราก็ลงลายแล้วใครต้องการก็มารับไปไปเพาะไปปลูกกัน ส่วนมากก็แจก เพราะว่าเราไม่รู้จะขายแล้วจะเอาตังค์ไปทำอะไรเพราะตังค์ตอนนี้มีก็ซื้ออะไรไม่ได้ จะซื้อจากเย็บผ้าทั้งตัวต้องออเดอร์จาก Amazon ใช้เวลาตั้งเกือบเดือน นะครับจากเย็บผ้าขาดตลาด ยางยืดก็ขาดตลาด แม่บ้านก็ทำหน้ากากผ้าอนามัยแจกวัดทั้งหมดในสหรัฐอเมริกาที่มีอยู่ใน Yellow Page ห้าสิบหกวัด ใช้เวลาตั้งแต่เดือนมีนา จนถึงปัจจุบัน แจกไปประมาณแปดร้อยกว่าชิ้นฮะ ที่จริงมีของฆราวาสด้วยประมาณ เป็นพันกว่าชิ้น ก็ทำที่เราเท่าที่เราจะทำได้เพราะว่าเห็นพี่น้องเราที่เมืองไทยทำ
อืม
มีแบบตัดเย็บแล้วแม่บ้านก็เลยทำแล้วก็มีเพื่อนบ้านอีก แล้วจากสามตัวแล้วก็มีคนมาช่วยตัดเอ่อ
จิตอาสา
มีจิตอาสามาช่วยทำอีกรวมแล้วประมาณเกือบสิบคนเหมือนกันครับ เอ่อ
อืม
ทบทวนทำไปแล้วโควิดก็ไปแล้วก็ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับเรายังอยู่กันสบายดีแม้กระทั่ง การกินอยู่หลับนอนก็ยังปกติ แม้กระทั่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะ โดน โดนวิกฤตหลายอย่าง จากการก่อจลาจล จากโควิด จากประธานาธิบดีซึ่งไม่ค่อยได้ฟังใคร อยากจะสร้างแต่สงคราม อันนั้นเนี่ย ก็คงจะมีเรื่องราวต่อไปอีกนะครับ ซึ่งถามว่าตอนนี้ ถ้ามีแชนที่จะกลับประเทศไทยเนี่ยเรากลับพรุ่งนี้ได้เลย เพราะว่าบ้านเรายัง ยังมีอิสระเสรีแล้วก็ยังมีความปลอดภัยสูงกว่าซึ่ง เมืองไทยนี่ยังจัดว่าเป็นประเทศที่กำลังพัฒนานะฮะ ผมว่ายังมีความเอ่อมียังยังมีตู้แบ่งปันให้ ที่นี่ไม่มีตู้แบ่งปันนะครับ
ค่ะ
มีแต่ว่าทางโรงเรียน ทางโรงเรียนตอนนี้เขาปิดเนี่ย อาหารที่ เด็กเด็กหรือผู้ปกครองขอไปเนี่ยใน ในสภาพที่ราย low income หรือรายได้ต่ำเนี่ยเขาจะมีอาหารแจกเด็กฟรีตอนนี้อาหารมันก็ไม่มีที่จะแจกเพราะว่าเด็กไม่ได้ไปโรงเรียน เขาก็ประกาศให้บ้านที่อยู่รอบโรงเรียนเนี่ยไปรับอาหารฟรี
ค่ะ
ก็
ค่ะ
อันนั้นก็คือการแบ่งปันของมันเป็นระบบของราชการ
ค่ะ
ก็ต้องมีวิธีการครับ คงจะจบแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวให้พี่น้องทั่วโลกได้แสดงทัศนะก่อนไงต่อได้อีกรอบหรือจะ
ค่ะ พี่พี่แดงจากพี่บุญเรืองที่เมื่อกี้สักครู่ฟังฟังไม่ชัดเจนเนี่ยถ้ากลับเมืองไทยได้จะกลับไหมคะ หรือว่ายัง
ครับครับ
คะ
ครับครับ
<laughs> โอ้ยเนี่ยที่นี่ภูผาฟ้าน้ำก็ยินดีต้อนรับนะคะ เรามีพื้นที่มีบ้านของเราที่เป็นบ้านของแพทย์วิถีธรรมอยู่หลายหลังมากเลยค่ะ
โอ้อยากไปมากเลย
ตอนนี้ คืออยู่ทุกภาคของประเทศนะคะ น้องๆบอกว่าเนี่ยกลับมาไม่ต้องสร้างบ้านก็ได้ เพราะเรามีบ้านหลังใหญ่ไว้รอ <laughs> ค่ะ
ครับ
แล้วมีพืชพันธุ์ธัญญาหารที่อาจารย์พาทำแบบไร้สารพิษเนี่ยตรงนี้ตอนนี้เนี่ยแทบจะทุกทุกศูนย์ของเราเนี่ยมีความพร้อมเรื่องอาหารในระดับหนึ่งทีเดียวนะคะพอถ้าไปอยู่ร่วมกันจริงๆก็จะมีการทำเพิ่มเติมได้อยู่แล้ว แล้วทีนี้ ในช่วงที่อยู่อย่างอย่างตอนนี้นะคะพวกเราขึ้นมาที่ภูผาฟ้าน้ำกันจำนวนมากยิ่งขึ้นเพื่อ ถือโอกาสมาจริงๆ